มาใหม่พี่น้องวิดีโอน้องบีตัดหามันนี่ อย่าไปสู้นั่นเด้อห้างนกสิเฮียเด้
เอาอยู่
บ่ สิกินซะบ่
เอาแล้ว
เอามาสกัดกินติล่ะผู้เดียว เฮ็ดจังได๋ก็บ่คักเด้อเดี๋ยวนี้พุ่นปีนขึ้นไปฮอดปลาย ถ่ายจนสิจบวิดีโอน้องบีตัด เลยได้มาเริ่มใหม่ ฮ้อนอยู่เด้บ่แม่นบ่ฮ้อนเด้นี่
ฮ้อนแล้วเนาะบ่มีแดด
มันบ่มีแดดมันแห้งเอา อยู่ใต้หันมันห่ม หน้าบ้านเอ้ย เอ้ย ลงมาแม่ ห่วย อันโพดโพดอีกหน่อยก็ เจ็บย้อน จังไดก็บ่คักเศร้าไปมัด กูปั้มถิ่มได้จักหน่อย เห็นทางไกลเพิ่นเป็นอยังมาพ้อเจ้าของเด้อเศร้าไปเฮ็ด โอ้ย
โอ้ยแจ๊ด
บ่ละสั่ง จะหายไว้พี่น้อง <laughs> ขออภัยไว้นำหลงดา <laughs> ขออภัยพี่น้องเด้อนี่ละท่าแท้ <laughs> สิเก็บเสียงนี้ไปบอกมักปีนดีหลาย เศร้าอันหนึงมาเก็บอันหนึง เข้าบ้านแสฟาดได้บัด พุ่นบ่เป็นตำๆนั่นนี่ โอ้ สิแสตีจักบาทอยู่ จักพอผู้ใดมึนทึนคัก <laughs> งึดหลาย ดีตัวแขนบ่พลิก
นางวนอยู่นั่งอยู่นี่สิวนกลับออกมาเฮ็ดอีก
มันนั่งวนอยู่นี่มันจอบพิมพ์บัดนี้ถ้ามึงพอมึง
แม่พ่อแม่แบบนี้
โอ้ไข่
อีหมดแดง
หมดพุ่นพุ่นแม่งเนี่ยเออ แม่งไตหัวพอ เก็บไหมลูกอิ่มไป พิมพ์อิ่มไป เก็บไหมลูก
เก็บ
เอาไปสาดทิมหลังบ้าน เอาไปแช่ไว้
สามีพี่ก็เก็บ มาหาใช้สัตว์
เก็บได้ตำปลา กับแกงปลามื้อเช้าอันละพี่น้องกินกับตา ก็พอเด็กหน่อยละกินน้ำกันกับน้องไม้น้องพิมพ์น้องบีนนี่แหละ จักหน่อยแขนบานนี้แขนรุดแล้วพลิกหมุนบัดนี้ ยังมีในความคิดอีก
เนี่ยเสือ
โอ
ไปนอนครับ
้
โอ้ยเจ็บแขนแล้ว
น้ำแข็งน้ำแข็ง
โทรศัพท์พ่อ
ทั้งโทรศัพท์ ตาย
เจ็บแล้วมันแดกแล้ว ต้นไม้
โพดโพเนาะ
เกิดเหตุบ่คาดคิด
เหตุการณ์บ่คาดคิดเกิดขึ้นจนได้
มันเป็นเด็กน้อยที่ข้อสิดื้อ
แบบไม่ได้เตรียม
เห็นเพิ่นมื้อวานนี่เพิ่นกับย้อนอันนี้ บัดนี้มาพ้อเจ้าของหลาย มันหยังอีกยังสิเทอีก
พอแล้ว
กันเดียว
ดีได้บ่ตก
อ๋อได้สองปิดบ่ได้
ตกหันซ้ำใน
ไม่ว่าจะไปสามหัวแหละ ข้ามหัว
โอ้เจ็บแขนเอา ปวดหลัง
บ่จั่งซี้ก็อยู่บ่ได้ จั่งซี้ล่ะพี่น้องเที่ยวปีนเที่ยวเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่มันนี่เพิ่นก็มาถางออกให้มันแต่ว่าอันนี้มันปกมามันข้างเทิงมัน ตัดบ่ได้ เพิ่นเวียงบ่ทันได้ฮอดข้างเทิง สางออก
พ่อแม่เพื่อแล้ว เอ้ย
ให้บอกกันแล้วก็เก็บไปถิ่มลูกสั้นออกถูออกไว้
พ่อต่อ
เอาป้อมถูออกแล้วป้อมผานี่ไปถิ่มขยะเลยลูก
เอานี่ไป
มันเปื้อนเอาไปถิ่มขยะน้ำผานี่อีหลาถูก่อน ถูพื้นมันออก
เอาหน่อยกัน
เอามือถูถูออก นั่นล่ะแล้วก็ป้อมไปถิ่มขยะน้ำกันนั่นล่ะถูออกไอ้ดีพี่ทางพี่แม่นเดี๋ยวแม่สิกวด อย่าเอาหัวเข้าคม เทียน้ำแกง
ที่เขาออก
ไปเอาไปถิ่มเลยแม่สิกวดเอง
ถึงก็ผ่าเลยเหรอ
ผากระถิ่ม
เอ็นี่เขากูจุ๊บ
ไปหยัง ฮะ ตานอน มา
แม่จ๋ามาสั่ง
มันบ่มีแล้วขนมไข่เหี่ย ขนมมันกลมๆบ่ มันบ่มี มันหมดแล้ว มันไปจอบเบิ่งเจ้าว่าซั่นนั่นล่ะ ไอ้อ้วนตึ้งนี่ นั่นล่ะเจ้าคือเขา บ้านตะเวน จักหน่อยไปกวาดเฮียนออกได้ไหมเด้อ
มันจะอ่านมันจะไปสาหัวเถอะ
ไปกวาดออก ก็บรรยากาศพี่น้อง คึมๆไอติมบ่วะ รถไอติมตะลิดบ่ กินบ่ ไปเอิ้นมึงดูแม่นบ่
เข้าไปได้กินด้วย เราได้กินไทยเงิน
อยู่ทางไหน โอ้ยพุ่น รถไอติมมาสั่นพูดไปขี่อยู่พุ่น
ตอนนี้ก็บ่มาไทยเลย
ตะลิดเรามามาดอกฝนครึ้ม บ่แม่นเสียงรถเขาเจ้า นึกว่าเสียงไอติม บ่แม่นบ่แม่น นึกว่าแม่นไอติม ป่ะน้องบีกะจักเปอร์เซ็นต์บูแบตน้องบีนี่ แบตสิหมดบ่ได้ชาร์จแบต ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำแม่เด้อคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมา ก็อย่าลืมติดตาม คลิปต่อๆไปของเฮานำ ก็สิมา อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่า แม่ไปเก็บเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ ถึงลิ้นกะบ่เปียก พอเพิ่นเฮ็ดหม่องกั้งให้แล้ว ปะน้องบีก็ขอตัวไปก่อน คำว่าจาใดเว้าบ่ถือว่าจาใดเว้าบ่สุภาพขอตัวขออภัยพี่น้องไว้นำมื้อนี้ปล่อยแน่หลายเติบจะให้ เนาะพี่น้องได้ยินคำจมแน่นิดนึง <laughs> ขออภัยไว้นำพี่น้องไปก่อนมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามสวัสดีจ้า